เฮ้ย เห็ดดอกแรกมาอีกแล้ว มาจ้า งามงาม มันหมานจ้ะ มันหมาน อุ้ย สลัด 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 ไหน อุ้ย พี่แอน ตรงนี้ ตรงนี้อยู่ ตะมุตะมิ ตะมุตะมิ เออ เนี่ย มันยังได้ เห็นไหม หนูรู้จุด หนูรู้จุด ไปจ้ะ หาต่อ นี่ เห็ดผึ้งขาแดง เห็ดผึ้งขาลาย
ขาลาย
หมวกแดง
หมวกส้มเหรอ
ใช่จ้ะ ไป นี่ไงจ๊ะ อย่างงามเลย เออ สองดอก นี่ อย่างงาม เห็ดผึ้งหวานจ้า สวยๆ จ้า อีกหนึ่งดอก อุ้ย นี่อีกดอกหนึ่ง นี่อีกดอกหนึ่ง อุ้ย พี่แอน เออ อุ้ย นี่ จะจีเต็มเลยนี่ นี่ อุ้ย นี่ อุ้ย นั่นอีกดอกหนึ่ง นี่อีกดอกหนึ่ง นี่อีกดอกหนึ่ง นี่ อุ้ย พี่แอน หนูไม่เอา หนูไม่เอา เก็บ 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 โอ้ย ดู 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 หนูเห็นบอกแล้ว พี่แอน หนูบอกแล้ว ป้าด พี่แอน หนูว่าแล้วเห็นไหม
ว่าจะได้สักหนึ่ง
โอ้ โอ้ พี่แอน ดูสิ พี่แอน ดูสิ นี่ พี่แอน ดูสิ นี่ ว้าว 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 หนูแทบไม่ได้ไอ้นี่เลยนี่ เนี่ยหนูยังไม่ได้เก็บตรงนี้เลยเนี่ย โอ้ พี่แอน เต็มถุงอีกแล้ว หนูบอกแล้ว มีอันนี้หม่องไหนอยู่หม่องหั้นจ้ะ เต็ม มันเก็บยังไง อ่ะ เอาไป
Thank you.
งามงามงาม นี่ เห็ดผึ้งขา อู้ นั่นดอกหนึ่งพี่แอน โอ้ย โอ้ย เห็ดผึ้งขาลายงามๆ โอเค โอ้ย ไป ไปพี่แอน งามๆ เอาไปแกง เอา นี่ นี่จ้า ดอกงามๆ นี่ ได้เห็ดผึ้งหวานเสย
ได้เห็ดผึ้งหวานเสย
ไป อู้ย เห็ดผึ้งหวานกำลังงาม กำลังงามเลยจ้ะ ไปต่อ เฮ้ย นี่อีกดอกหนึ่งจ้ะทุกคน ยังสวยงามเลย อุ้ย ขาขาวจนพูน งามมาก อุ้ย งามงามงาม นี่ดอกหนึ่ง โอ้ย โอ้ย นี่ นี่จ้ะดอกนึง กำลังงาม เกือบไม่ได้
ไม่ใช่แล้ว
เอาไปได้หนูให้พี่แอน <laughs> นี่อย่างงามอย่างงาม
ก็ว่าไป
งามมาก โอ้ย ไปไป
อ๋อมันบ่มอยู่ในเนี่ย
สวย
มันบ่มอยู่
โอ้ย พลอยเขาตัดขายังเจอเลยพี่แอน ไปไปนี่อีกหนึ่งดอก โอ้ย สู โอ้ตายตายตายกูไม่อยากกลับไทย <laughs> พี่น้องจ๋าโอ้ยตายตาย พี่น้องพี่น้องไพมานครับพี่น้องจ๋าเฮ็ดเพิงหวาน โอ้ยสองดอกพี่แอน นี่ โอ้ยงามค่ะพี่แอน ดู ยังงาม โอ้ยทิ้งไทย งามค่ะไปไป
ไปแล้วก็จะไป
ถ่ายวิดีโอก่อน นี่ นี่จ้าดอกหนึ่งไป พี่น้องเอ้ยเห็ดงามๆข่อยพะนะเอาเห็ดเพิงหวานมาให้ข่อยนะ เห็ดเพิงหวานมากู้มากีกอีกนะเก็บเอา โอ้ย นี่ อ่ะ หนูมีหมองไส้ล่ะ ตัดไป นี่อุ้ยงามมาก อู้อ่ะ เอาไป เต็ม ไป จ้ะดอกกำลังโผล่เลยนี่ นี่ ตะมุตะมิ
อ่ะ มิ
พี่แอนเอ้ยพี่แอน อย่างสวยงาม ว้าวพี่แอน อ้าว อุ้ยพี่แอนไม่ใช่เมย์ไม่หัวอันนี้กูตกใจหมด อุ้ยงามงามพี่แอน มันอยู่ออกทางออกเอาตัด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 ไปไปเฮาเก็บเก็บเก็บ เก็บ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  โอ้ยสีเมียกับบ่ให้เมียเนาะสุโอ้ยนี่พี่แอนดอกสองดอกพี่แอน ไปไป ไป เปิดเบิ้งเปิดเบิ้ง เปิดเบิ้ง โอ้ยไปไปไปมันเนาะสุ เออ เนี่ยมาเอามาเอา เนี่ย
เหยียบแบนไปเลยอ่ะ
ยังงามเลยนี่ ไป
เหยียบไปเหยียบไปถึงได้รู้ว่ามันเห็ดอ่ะ
งามงามงาม
ดูสิเนี่ยมันงามนะ
งามสามต่อ ดอกนี้เอาไปก่อนเนาะเอาไปก่อน โอ้โห งามค่ะ นะ งามงามเอาหนูให้แล้วกันนะ เดี๋ยวจะได้ไม่ต้องแบ่งเก็บจากนี้ออกไป ไป ดูเห็ดที่ฉันได้เพื่อนๆเห็ดที่ฉันได้ ดูสิเห็ดที่ฉันได้ นะ งามมะนะ โอ้ยพี่น้อง
เอาเห็ดดอกบานมาใส่ถุงอันนี้
โอ้ยงามคักนะ